สวัสดีทุกทุกท่านนะครับ ขออนุญาตแนะนำตัวนะครับ ผมอาจารย์ KohSermchok นะครับ เป็นหมอดูโดยการใช้ศาสตร์แห่งไพ่พรหมญาณพยากรณ์นะครับ เป็นลูกศิษย์สัญจรรุ่นสามของสถาบันพรหมญาณพยากรณ์นะครับ ก็สำหรับใครที่ต้องการที่จะดูดวง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงาน สุขภาพ ความรัก หรือเรื่องของการเงินหรือโชคลาภต่างๆ ก็สามารถที่จะดูได้กับทางอาจารย์ KohSermchok นะครับ สามารถที่จะใช้ศาสตร์แห่งเลขเจ็ดตัว ศาสตร์ตัวเลข กราฟชีวิต แล้วก็ดูไพ่ประจำเดือน แล้วก็ดูไพ่ตามวันเกิดนะครับ สามารถที่จะดูเรื่องของปัญหาต่างๆ ที่ยังไม่มีทางออกสำหรับทุกๆคน แล้วก็ใครที่อยากรู้เรื่องของอนาคตล่วงหน้า เรื่องของชีวิตของเราในอนาคตอีกสิบปีจะเป็นยังไง อีกยี่สิบปีจะเป็นยังไง หรือช่วงไหนควรระวัง ปีไหนควรจะระวังเรื่องอะไร ก็สามารถที่จะมาดูดวงกับผมได้นะครับ ก็ฝากเอาไว้นะครับผม อาจารย์ KohSermchok นะครับ สวัสดีครับ